เคมอนเอไลน์ <laughs> เจอแล้วนี่
เชียงใหม่แอร์ไลน์ครับทุกคน สุรินทร์แอร์ไลน์
ไม่ตายจริง
สุรินทร์แอร์ไลน์ไปเอาศรีสะเกษแอร์ไลน์พร้อมยัง
เอ้ย
พร้อมแล้วมั้ย ไปเล่นไปเลย เฮ้ยดูอันนี้ของแอฟริกา
ว้าวนู่น
ดิ่งลง เหมือนยานเนาะ
อะไรนะ
ครับนี่ก็จะเป็นสปอนเซอร์ของพวกเรานะครับ ที่ได้
ทีมงานสุรินทร์แอร์ไลน์นะครับ
ได้เครื่องบินมาจาก
เอากระเป๋าอะกระเป๋า
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำการแข่งจรวดกันครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะทำจรวดเล่นกันนะแข่งกันว่าใครจะบินได้ไกลแค่ไหน จะบินได้ไกลแค่ไหนแล้วก็ประมาณไหน เดี๋ยวเราจะมาพับกันดูเลยว่า มันจะเป็นยังไงบ้างทุกคน เดี๋ยวไปดูตอนที่เราพับกันเลยไป เดี๋ยวนี้เราได้ทำการเอากระดาษมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการพับแล้วทุกคน
ว้า
ฉีกเลยฉีกเลยแบงค์
เฮ้ยมันต้องเอาเล็กๆนะ
นี่นะครับก็จะทำนกสองหัว
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะพับจรวดแข่งกันแล้วครับ
แน่
เราจะทำนกสองหัว
กาแฟคนละป๋องนะครับผมใครไปไกลกันแพ้แดกกาแฟ
ใช่เอาอยู่บนฟ้าสิบนานแข่ง
โอ้มันไม่ทำมันได้หรอกมันต้องใช้
เอาแบบว่า
ทำอะไรวะ
จรวด
ฮะจรวด
เอ๊ะทำไงวะ
เอามาใครจะบินวะบินนี่วะเฮ้ยมันจะมีจรวดอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
จำไม่ได้
เออจรวดแบบเท่ทำอ่ะ
เออมันทำยากเลย
ของพ่อเลย
มาอยู่ในยุคที่กูพับจรวดไม่เป็นแล้วอะ
เออ เจ้า
ไปไงต่อเนี่ย
ไปเลย
ลองเอาไปชาร์จดูแป๊บเดียวขึ้นละแต่มันไม่ขึ้นง่ายๆหรอก
ผ่านแป๊บเดียวผ่าน นี่เออนี่ไงได้แล้วนี่ ได้แล้วตัวนี้ไอ้หัวแบนเลยหัวปี
เอาทำไมต้องเขียนตามนี้อ่ะ เขา
นี่วุฒจำได้แล้วสูตรนี้
เฮ้ยสุดยอด
จรวด
ให้เขียนอย่างนั้นเหรอ
จรวด จรวดแค่อะไรของเขาครับนี่
อ๋ออันนี้เอาของร้านมาทับ
ไม่ได้พับนานเลย
จรวดจรวดจรวดมันทำไม่เป็นหมดแล้วมันโตกันแล้วจะบอกว่าโตโตนะยังไม่แก่ โตกันแล้วก็พับไม่เป็นแล้วจรวด ดูของช่างเท่เขา
ทำไงวะลืม
จรวดส้นตึกนะครับ มันก็เลยหัวจะตัดตัดขึ้นหน่อย จรวดเขานะครับส้นตึก นี่สูตรดั้งเดิม สมัยโบราณโบราณ
ดังเดิม
สมัยโบราณโบราณเลยนะเนี่ย ไม่ตรงว่ะอ้าว งานนี้น่าจะมีกินเรียบร้อยนะ แตะเบื้องเยี่ย
ใครบินไกลกว่ามา
ใช่เอาบินอยู่บน
งานนี้น่าจะมีกินเรียบร้อยกันเลย เออ นี่แหละเขาต้องเอาดินสอมาหมุน
เดินไปได้แล้ว
เอา
แต่กล้องเราเมื่อยเลยนะเว้ย แต่กล้องเราเมื่อยเลยนะเว้ย
แต่กล้องบอก
ทำอะไรกันอยู่นานจังวะ เฮ้ยเดี๋ยวเรามา test กันก่อนมันไม่ได้มา test กันก่อน
ได้แต่แบบโบราณ
ไม่ได้ทุกคนยังไม่ได้ทุกคนคือว่ามันลงเร็วไปทุกคน ผมว่ามันลงเร็วไปนะ
เฮ้ยแบบเท่เออเนี่ย กระดาษมันอ่อนว่ะ เฮ้ย โอ้กระดาษอ่อนมาหนักหัว
มันลงเร็วมากเลยทุกคน
โอ้มันหนักหัวโอ้
มัน คือว่ามันนี่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิดูดิดูดิโอ้ ดูดิดูดิ
เฮ้ยดูดิ
ดู เรื่องการวิ่งไปว่า
ดูของคุณสมิธนะ
จรวดจำบัง
กระดาษมันอ่อนไป
เฮ้ยโอ้ ดูนี่จรวดจำบังเดี๋ยวดู
ไปแล้วโอ้หน้าบ้านเลย โอ้หน้าบ้านเลยโอ้ย บ้าเลยมันไม่ได้แข่งที่ไกลมันแข่งอยู่นาน
พร้อมยัง ไอ้เราไปก่อน
อ้าวชนตึกตายหาแล้วเลย
มัน
ใครบินใกล้กว่า ใกล้กว่า
ทุกคนของผมมันไม่ไปเลยทุกคนมันไม่ไปอ่ะมันเป็นเพราะอะไรวะ มันไปยากมากเลยดิดูนะ
ใครบินใกล้กว่า
โอ้โห ไอ้เหี้ยลงโคตรเร็วเลย ลงเร็วเกิน ลงเร็วเกิน
พาผู้โดยสารตายหาเลย
ลงโคตรไวเลย
จรวดรถเขาซัดหลาวลงอย่างกับบั้งไฟเสียบลงพาผู้โดยสารตายหาหมด <laughs> จรวดรถเขาครับ ดูดิ
ทำไมมันหนักหัววะ
อะไรกู
เมื่อกี้รถชนกันนะ
แก้ก่อนแก้ก่อน
เอาไว้ชนกันรถชนกันมา
เอาไปไหนดีวะ
กระดาษไม่ได้มาตรฐาน
เอางี้นะ ไป
ไอ้ตากล้องนี่ดำดำมืดมืดเลย
ไม่เอา นี่ต้องมาถ่ายแบบนี้ไป นี่สอดเข้าไป
อู๊ด ชนกันมา
เริ่มเลย อะไร
ชนกัน
ชนอะไร
เลือกกันนะ
แอวโอ้ยชัดเหลา
ทำไมหัวมันหนัก
นู่นไปแล้ว
มาแล้ว เครื่องวางหน้า
บอกแล้ว
ไอ้เหี้ยของข้าแม่งหนักหน้าหนักทั้งตัวเลยเป็นอะไรไม่รู้
มันมี
มันลงทั้งตัวเลยวะ
มันมีถ่วงหลัง
ก็จำไม่ได้ไม่ได้พับหนา ทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเรากันด้วยนะครับช่วยเป็นกำลังใจกันนะกับแบงค์สว่างกุดาครับช่องเพื่อนผมก็ด้วยครับ ช่วยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ทุกคนนี่ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็แบงค์สว่างสุดานะครับก็ช่องผมก็ด้วยครับกดดู นะครับผม ช่วยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ
ลงเร็ว
นี่ดู จากจรวดที่ ล้มไม่เป็นท่าครับทุกคน
รถที่เร็วอ่ะ
ไม่ผ่านไม่ผ่าน ทีมมอนแอร์ไลน์ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ
ทีมมอนแอร์ไลน์ เจอแล้วนี่ แหม
ไอ้โคกไปโคกกัด มันไม่เยอะเลย
เอามันบินยังไง เตะเลยเตะเลย
ทุกคนนี่ เชียงใหม่แอร์ไลน์ครับทุกคน สุรินทร์แอร์ไลน์
ไม่ตายจริงหรอ
สุรินทร์แอร์ไลน์ไปเอาศรีสะเกษแอร์ไลน์พร้อมยัง
เอ้ย
ไปสุรินทร์แอร์ไลน์มาไปยัง
ใครจะบินไกลกว่ามา ไปเล่นไปเลย เฮ้ยดูอันนี้ของแอฟริกา
ไม่ได้ขึ้นเลยตกแล้ว
ของอะไรนะที่ตกล่าสุดหรืออะไรนะ
อะไร
ที่ก็ตกล่าสุดเร็วๆเลย
สุรินทร์แอร์ไลน์ซ่อมขึ้น
ว้าวนู่น
มองแล้ววะ
เออไม่ได้ได้
ไอ้อ้วนเนี่ยนะไปส่งไป
โอ้ยมันทำได้
ทุกคนขออีกรอบนึงทุกคน
มาเร็ว
อ้าว
เฮ้ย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 เกี่ยวกันเกี่ยวกันเลยวะ เอามา
อาศัยไปไกลครับอาศัยว่า
มันจะเห็นหรือเปล่าเนี่ยมันจะเห็นหรือเปล่า
จะซัดไปทางไหนอะ เอา
ไป
<laughs>
ย่า อ้าว
ไปพร้อมแล้ว นี่อะไรพร้อม
เส้นทาง
ดูหัวเงินหัวแงนด้วยครับทุกคน
กูบอกเลย
เฮ้ย
ดิ่งลง
ดิ่งลง
เหมือนยานอวกาศเลย
ดิ่งลงสู่
นี่อะไร
ดิ่งลงสู่พระสุธา เฮ้ย นี่แอว แววแววอ้าวตายหาแล้ว คนถึงตายแล้วแววแววแวว
กระดานไม่ได้น่าจะผ่านหรอก
ไม่ผ่านไม่ผ่าน ซื้ออะไรตกครับทุกคนซื้อด้วย ซื้ออะไรตก ไปเดี๋ยวไปพร้อมกันพอแล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปแล้วทุกคนพอแล้วมาพร้อมยัง
อ้าว อ้าวเฮ้ย แพ้เลยเหรอเลย
โอเค
เอา
พร้อมยัง พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวก็ปีกไหน
เฮ้ยมันมีสูตรหนึ่งที่ม้วนขึ้นบนเลย
เดี๋ยวเราจะแข่งรอบนี้ก็พอแล้วนะทุกคนพอแล้ว พอแล้วพอได้แล้ว
อายครับ
อันนี้ก็จะเป็นเจ็ตนะครับ
พอแล้วพอ
นี่มาในแบบเจ็ตเลยนะ
ฉัน จะรอเธออยู่
เดี๋ยวแต่งปีกก่อนแป๊บนึง้
ตรงนี
เห็นว่าเป็นเจ็ตเลยป่ะ
พร้อมยัง
แต่งปีกก่อนแป๊บนึง
พร้อมยัง
ใจเย็นหนึ่ง
อันนี้หัวอะไร
แต่งปีก
เป็นเจ็ตนะครับจรวด ทางเรียบ
หางประตู หน้าครับผม
โอ้ต้องหาอะไรหนักๆใส่หัวมัน
ครับนี่ก็จะเป็นสปอนเซอร์ของพวกเรานะครับที่ได้เครื่องบิน
ทีมงานสุรินทร์แอร์ไลน์นะครับผม
ได้เครื่องบินมาจากคนนี้นะ
เอากระเป๋าอ่ะกระเป๋าอ่ะ
เปล่าอะไร
ไป
กระเป๋าเองอ่ะ
พร้อมยัง
ดูดิมันยังไม่นี่เลย
หนึ่งสองสาม
ใคร
ไปพร้อมกันนะ
อ้าวใครอยู่หน้า
หนึ่งสองสาม
ดูกระเป๋าก่อนเดี๋ยวกลับ โอ้โหไปชนกระจกแตกเลย
เฮ้ยของกูไม่ถึง
โอเคประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลาไปก่อนนะผมฝากกดไลค์กดติดตามพวกผมด้วยไปนี่ไปดูพวกนี้ก่อนไปดูเพื่อนๆเราก่อนแล้วบอกฝากกดไลค์กดติดตาม
บอกเลยนะนี่ ชนะครับผม นั่น เฮ้ยมันต้องเอามุมไกลๆเปล่า จ้า
พอแล้วลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
ย่า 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 ไอ้ ตึม ไม่ไปว่ะ
โอเคผมลาไปก่อน
ไป